เมืองไทยมีอะไรที่ดีลึกลึกในมิติที่มันลึกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดี เหนือใต้อีสานมีคำบอกว่าฉันรักเธอให้เขามาบอกพร้อมกันว่ารักเธอ
รักเธอฮักเจ้า รักเธอ
ฉันรักเธอรักเธอเมืองไทย I love you จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทยเป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลายร้องตะโกนยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
ถ้าจะพูดถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลายๆ คนคงนึกถึงเมืองกรุงเก่า ที่มีโบราณสถานที่มีความงดงาม พร้อมเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าค้นหา และแน่นอนค่ะ อีกสิ่งที่ทุกคนต้องคิดถึงกัน ก็คือวัดสวยๆที่อยู่รอบเมืองค่ะ เพราะที่นี่มีวัดเยอะมากๆ และหนึ่งในนั้นก็คือ วัดวิเวกวายุพัด
สวัสดีครับ ก็บางปะอินยินดีต้อนรับเหมือนเคยครับ สำหรับวันนี้เราจะมาตามรอย 4 แผ่นดิน ที่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชได้เขียนไว้ในหนังสือ 4 แผ่นดิน ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เมื่อเสด็จประพาส ที่พระราชวังบางปะอิน พระองค์โปรด ประพาสที่ตำบลคลองจิกโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่วัดวิเวกวายุพัด เรียนว่าที่วัดแห่งนี้ดั้งเดิม ตั้งขึ้นมาเมื่อปี 2400 เรียก วัดช่องลม สาเหตุ ที่เสด็จนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เมื่อเสด็จประทับที่พระราชวังบางปะอินพระองค์โปรด ที่เสด็จประทับทางเรือมาดูบริเวณท้องนาในบริเวณของจิกนี้ แล้วพระองค์ได้มาประทับที่ท่าน้ำ ของวัดแห่งนี้ เมื่อพระองค์มาประทับที่ท่าน้ำนั้นน่ะ พระองค์ขึ้นมาประทับที่ศาลาท่าน้ำ เห็นว่า ลมเย็นสบายและเงียบสงบดีก็เลยพระราชทานชื่อนี้ว่า วัดวิเวกวายุพัด
วัดวิเวกวายุพัดเดิมชื่อวัดช่องลมสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2400 ด้วยความศรัทธาของบรรพชนชาวบ้านจิกเมื่อแรกตั้งมีเพียงกุฏิสองหลังตั้งอยู่บริเวณฝั่งตรงข้ามกับที่ตั้งวัดในปัจจุบันและมีสถานภาพเป็นเพียงสำนักสงฆ์เท่านั้นค่ะ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2435 ได้ย้ายข้ามฟากมาอยู่ในที่ปัจจุบัน ซึ่งนายเอี่ยมมีจิตศรัทธายกที่นาให้จำนวน 11 ไร่ เนื่องจากที่เดิมถูกน้ำเซาะจนตลิ่งพังถึงเสากุฏิในปีพุทธศักราช 2440 ในช่วงเวลาน้ำท่วมพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้เสด็จมาประทับแรมณพระราชวังบางปะอินและได้ทรงเสด็จทางชลมาศมาประพาสที่วัดนี้อยู่เนืองเนืองเพราะวัดนี้ตั้งอยู่ในที่รมณียสถานเป็นที่สราญพระราชหฤทัยพระองค์จึงทรงพระราชทานนามใหม่ว่า วัดวิเวกวายุพัด
สาเหตุบริเวณนี้ มันเป็นท้องทุ่งใหญ่ และคนที่อยู่ในบริเวณนี้หลังจากที่ร.5 ได้มีการขุดคลองรังสิต เปลี่ยนวิถีชีวิตจากการทำนาเพื่อกินเพื่อใช้ มาเป็นทำนาเพื่อขาย ดังนั้นในช่วงแรกๆที่ไม่มีการทำนาก็นำเอาลาวอพยพ เข้ามาอยู่บริเวณนี้เรียกบริเวณนี้เดิมเรียกบ้านลาว ต่อมาก็กลืนเป็นชาวไทยไปทั้งหมด และปี 2440 วัดช่องลมก็เปลี่ยนข้ามมาอยู่ฝั่งนี้แทนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เสด็จ และที่สำคัญมากที่สุดเลยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ได้เขียนเอาไว้ว่าแม่พลอย ที่เป็นนางเอก ของเรื่องสี่แผ่นดินแม่พลอยได้เคย ตามเสด็จในหลวงรัชกาลที่ 5 มาที่วัดวิเวกวายุพัด และก็มาพบกับคุณเปรมที่นี่เป็นครั้งที่สอง ในเรื่องนี้ได้เขียนบรรยายของวัดวิเวกวายุพัดไว้อย่างชัดเจนมากอย่างบริเวณพระอุโบสถแห่งนี้ ก็เป็นพระอุโบสถที่สร้างขึ้นเมื่อปี 2510 ในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เดิมวัดวิเวกวายุพัดเนี้ย หลังจากที่ร.5 เสด็จ พระองค์โปรดให้มีการเสด็จหลายหลายครั้ง คือเมื่อใดเมื่อท่านมาพระราชวังบางปะอินท่านก็เสด็จประพาสทางเรือที่วัดวิเวกวายุพัดและก็ถือเป็นพระราชประเพณี ว่าหลังจากรัชกาลที่ 5 แล้วรัชกาลที่ 6 ก็โปรดเสด็จที่วัดวิเวกวายุพัดมาถวายผ้าพระกฐินต้น เมื่อปี 2460 เมื่อปี 2470 พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ก็เสด็จมาทอดพระกฐินต้นที่วัดวิเวกวายุพัด เพราะฉะนั้น ความสำคัญของวัดแห่งนี้จึงทำให้มีพระมหากษัตริย์ ในสมัยราชวงศ์จักรีของเราเสด็จถึง 4 พระองค์คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ทั้ง 3 พระองค์นี้เสด็จมาทอดผ้าพระกฐินต้นผมใช้คำว่ากฐินต้น เพราะว่า กฐินต้นก็คือกฐินที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชประสงค์ เสด็จถวายด้วยพระองค์เองเป็นการส่วนพระองค์ ส่วนในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระองค์โปรดให้เสด็จ ยกฉัตร ถวาย องค์พระประธานที่นี่ก็คือ ฉัตร 5 ชั้นข้างหลังนี้เป็นฉัตรที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้ทรงเสด็จมาในปี 2510 มายกฉัตรและจากวันที่ยกฉัตรนั่นเองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ก็โปรดพระราชทานเงิน 200,000 บาท ให้มีการสร้างโรงเรียนเป็นที่ระลึก ถึงพระองค์โรงเรียนนั้นก็คือโรงเรียน นวราชบพิตรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และเนื่องจากวัดวิเวกวายุพัดเนี่ยเป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงพระราชศรัทธามาก ดังนั้นในสมัยของพระองค์พระองค์เสด็จมาที่วัดวิเวกวายุพัดเนี้ยหลายหลายครั้ง และอีกครั้งหนึ่งที่เป็นครั้งสำคัญคือเมื่อปี 2420 พระองค์ สร้างพระอุโบสถใหม่ที่วัดเบญจมบพิตร และโปรดว่าพระอุโบสถที่เบญจมบพิตรซึ่งเป็นพระอุโบสถไม้นั้นน่ะ ไม่สง่างามเท่าที่ควร จึงโปรดให้มีการสร้างเป็นพระอุโบสถที่ทำด้วยหินอ่อนเหมือนปัจจุบันและโปรดให้ย้ายพระอุโบสถไม้หลังนั้น มาไว้ที่วัดวิเวกวายุพัดก็ถือเป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งของวัดแห่งนี้ก็คือพระอุโบสถของวัดวิเวกวายุพัดซึ่งปัจจุบันนี้ใช้เป็นวิหารหลวงและในปีที่ถวายพระอุโบสถนั้นน่ะพระองค์ก็โปรดให้สร้าง ราชูทิศเจดีย์คือเป็นเจดีย์ที่ระลึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ที่เคยประพาสที่นี่ มาประทับที่นี่ปัจจุบันเจดีย์ราชูทิศเนี่ยก็อยู่บริเวณหน้า พระอุโบสถหรือบริเวณหน้าวัดแห่งนี้ นอกจากนั้นแล้วพระองค์ยังโปรดให้มีการสร้างศาลาการประเรียนสร้างกุฏิสงฆ์ไว้เป็นที่ระลึกที่วัดแห่งนี้ด้วยในปี 2420 ปัจจุบันก็ยังอยู่ทั้ง3อย่างถือว่าเป็นสิ่งสำคัญและถือว่าพระองค์เป็นพระราชศรัทธาต่อวัดแห่งนี้สูงมาก
วัดวิเวกวายุพัดถือเป็นวัดแห่งพระราชศรัทธาของบุรพกษัตริย์ไทยแห่งราชวงศ์จักรีที่มีเรื่องเล่าขานถึงความเป็นมาของสถานที่ซึ่งวัดวิเวกวายุพัดถูกหยิบยกเข้ามาในบทประพันธ์ที่มีความเป็นอมตะอย่างนวนิยายสี่แผ่นดินของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชอีกด้วย สี่แผ่นดินเป็นนวนิยายอิงประวัติศาสตร์จากปลายปากกาของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชที่เขียนเป็นตอนลงในหนังสือพิมพ์สยามรัฐแล้วจึงได้รวมเล่มตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2496 พร้อมกับยกย่องให้เป็นหนึ่งในวรรณกรรมที่ดีที่สุดของบ้านเราโดยเรื่องราวเล่าถึงชีวิตของแม่พลอย
ก่อนอื่นต้องเรียนว่าหนังสือสี่แผ่นดินที่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เขียนขึ้นนี้ เป็นนิยายเชิงประวัติศาสตร์ตัวแม่พลอยจริงๆเนี่ยนะ ไม่ได้มีตัวตนจริงแต่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เนี่ยสมมติขึ้นมาว่าแม่พลอยคือคนที่เกิดในแผ่นดินรัชกาลที่ 5 และได้ไปอยู่ในพระบรมมหาราชวังกับเสด็จ ซึ่งเป็นเจ้านายชั้นสูงก็ได้จำลองเรื่องราวใน พระบรมมหาราชวังในยุคนั้นและสำคัญอย่างยิ่ง แม่พลอยเนี้ยได้มีการตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5ที่มาประทับที่พระราชวังบางปะอินและแม่พลอยเนี้ยก็ได้เคยตามเสด็จในหลวงรัชกาลที่ 5มาทอดผ้าพระกฐินหลวงที่วัดวิเวกวายุพัฒน์แห่งนี้ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ก็เขียน ว่าแม่พลอยเนี้ยได้มาทางเรือเพราะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5เสด็จประพาสวัดนี้โดยทางเรือผ่านบริเวณคลองจิก จากพระราชวังบางปะอินขึ้นมาที่วัดวิเวกวายุพัฒน์แห่งนี้แม่พลอยก็ได้พายเรือมาพร้อมกับคุณสาย ช้อยและแม่พิษ เป็นการพายเรือมาที่วัดวิเวกวายุพัฒน์และขณะพายเรือมานั้นน่ะเนื่องจากคลองจิก หรือตำบลคลองจิกแห่งนี้ เป็นบริเวณที่กว้างขวางมากน้ำท่วมถึง บริเวณนี้ก็จะเป็นบึงบัวขนาดใหญ่ แม่พลอยก็สนุกสนานกับการเก็บดอกบัวคุณสายก็ทำอาหารมารับประทานเล่น ในเรือ ในขณะนั้นน่ะแม่พลอยก็ได้ถามคุณสายคุณสายก็ได้เล่าเรื่องสำคัญถึงคลองจิกเนี่ยสองเรื่องเรื่องแรกคุณสายก็บอกว่านาบัวที่ไหนเนี่ยก็ไม่สวยเท่าคลองจิกอีกแล้ว ถึงกับมีการขนานนามของคนว่าถ้าโดนหลอก คนถ้าโดนหลอกก็คือไปนายายกรุดคำว่าไปนายายกรุดก็คือไปโดนคนบ้านนอกหลอกสาเหตุเพราะ ยายกรุดเนี่ยแกเป็นคนท้องที่ที่มีตัวตนจริงเป็นเศรษฐีใหญ่ของคลองจิก ยายกรุดนี่ก็เป็นคนที่ชอบ พบปะพูดจา กับนางกำนันหรือนางข้าหลวงที่มาที่อยู่พระราชวังบางปะอินแกก็อวดว่านาของแกนั้นน่ะ เป็นนาที่มีดอกบัวมากที่สุดในบริเวณของจิก ก็ชักชวนพวกนาง กำนัน คุณข้าหลวงเนี่ยมาเที่ยวที่นาของแกแต่เนื่องจากแกเป็นคนวางแผนดีพอตกลงกับวันพรุ่งนี้ จะมีการพายเรือมาเล่นทุ่งหรือมาเที่ยวทุ่งกันเป็นสำนวนไทยโบราณแกก็กลัวว่า มันจะไม่เรียบร้อย แกก็ไปตะเวนดูในท้องนาของแกว่าบัวเนี่ยมีอยู่เยอะจริงไหมปรากฏว่าอาจจะเป็นข้อผิดพลาดบัวเนี่ยมีไม่มากเท่าที่ควร เยกรุดซึ่งเป็นเศรษฐีใหญ่เลยก็เกณฑ์ข้าทาสบริวารผมใช้คำว่าข้าทาสบริวารเพราะช่วงนั้นยังมีไพร่มีทาสอยู่ ไปเกณฑ์คนของแก ไปเด็ดดอกบัวฝักบัวจากนาของคนอื่นใกล้เคียงแล้วมาผูกไว้ในนาของตัวเองเต็มท้องทุ่ง พอเช้าวันรุ่งขึ้น นางกำนัน คุณข้าหลวงก็มาเที่ยวที่ท้องทุ่งของแกดึงดอกบัวเพื่อมารับประทาน ดึงดอกบัวเก็บดึงสายบัวมารับประทานสนุกสนาน บางคนก็ดึงเต็มแรงถึงกับเกือบจะตกจากเรือ สักพักหนึ่งก็เริ่มสังเกตว่าดอกบัวนั้นน่ะ มันไม่สดเท่าที่ควรมันคอสลบบ้างห้อยลงบ้างเหี่ยวบ้าง และพอดึงขึ้นมาก็มีเชือกกล้วย ที่ผูกกับดอกบัวเนี่ยมันลอยขึ้นมา คุณสายใช้คำว่ามันลอยป๋อขึ้นมา ทุกคนก็ฉุกใจว่าโดนยายกรุดหลอกเสียแล้วก็โกรธมากว่าโดนคนบ้านนอกหลอก แต่ยายกรุดแกก็เป็นคนเก่งแกก็พายเรือมาพร้อมกับอาหาร ของคนพื้นบ้าน ก็คือขนมจีน น้ำพริกแล้วก็ข้าวเม่าทอด มาแจกจ่ายให้กับคุณกำนันเนี่ยกินแก้หิวจากการที่โกรธ ก็กินไปเพื่อแก้หิว เมื่อกลับไปถึงพระราชวังบางปะอิน พอหายหิวหายโกรธก็ขำหัวเราะกัน เพราะนั้นถ้าใครไปโดนหลอกก็เกิดสำนวนที่ว่า ไปนาใหญ่กรุด นอกจากนั้นแล้วนะ ในสี่แผ่นดินเนี่ย ยังเขียนชัดเจนอีกว่า แม่พลอย ช้อยคุณสาย ได้พายเรือมาจนถึงวัดวิเวกวายุพัดแห่งนี้แต่เนื่องจากว่าระยะทางไกลพอสมควร และก็บนวัดวิเวกเนี่ย มี ขุนนางทั้งในส่วนกลาง และขุนนางทั้งอยุธยาเข้ามารับเสด็จเป็นจำนวนมากคนเยอะ คุณสายแม่พลอยก็ดีช้อยก็ดีก็ไม่อยากจะขึ้นมาบนวัดก็อยากจะลอยเรืออยู่ที่ท่าน้ำของวัดเฉยๆแต่ก็หิว ในตอนนี้ คุณเปรมซึ่งเป็นพระเอกเรื่องนี้ก็ได้เอาขนมจีน น้ำพริก ข้าวเม่าทอด มาให้กับ คุณสาย ช้อยแล้วก็แม่พลอยได้รับประทานเป็นการที่ พระเอกกับนางเอกได้พบกันและประทับใจอีกครั้งหนึ่งเหตุนี้ก็เกิดขึ้นที่วัดวิเวกวายุพัด อีกเช่นเดียวกันเพราะนั้นก็เลยถือที่ว่า บริเวณคลองจิกเนี้ย ก็ย้ำเตือนกันว่าเป็นอาหารสำคัญของคนอยุธยา ก็จะต้องกินขนมจีนน้ำพริกขนมจีนน้ำยาของหวานก็คือข้าวเม่าทอด อันนั้นก็เป็นอาหารพื้นถิ่นที่มีจนถึงปัจจุบัน อยากจะทราบเกี่ยวกับส่วนผสมของน้ำพริก
ค่ะ ค่ะ
น้ำยา
ค่ะค่ะในส่วนของขนมจีนน้ำพริกนะคะน้ำพริกวิธีทำของเราก็จะมี น้ำมะขามเปียกน้ำตาลปี๊บสองส่วนนี้เอาไปเคี่ยวผสมกันแล้วก็นำถั่วเหลืองเนี่ยไปนึ่งนึ่งเสร็จแล้วก็มาโขลกตำให้ละเอียดเสร็จแล้วมาใส่ในกะทิน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำมะขามที่เราเคี่ยวเอาไว้นะคะแล้วก็เอาถั่วเหลืองใส่กุ้งสดกุ้งสดเราก็นำมาต้มกับน้ำกะทิก่อนแล้วก็น้ำปลาทุกอย่างเนี่ยสุกหมดจะไม่มีดิบเลยนะคะแล้วก็จะเป็นถั่วลิสงบางส่วนแล้วก็ จะเป็นกุ้งแห้งสิ่งที่หอมก็คือกุ้งแห้งแล้วก็หอมเจียวกระเทียมเจียวเนี่ยที่เราเจียวมาแล้วเราจะแบ่งส่วนก็คือเอาไปตำให้ละเอียด มันก็จะได้หอมแล้วก็เอามาคลุกเคล้ากันในนี้สิ่งที่สวยตรงนี้ก็จะเป็นน้ำมันเจียวหอมที่เรานำเอามาโขลก
เอาหอมมาเจียว
ก็จะเหลือน้ำมันใช่ไหมฮะเราก็ใช้พริกป่นเนี่ยเอาไปเจียวแล้วก็เอามาราดหน้าก็เลยทำให้สวยแล้วก็โรยหน้าด้วยหอมกับกระเทียมที่เราแบ่งส่วนเอาไว้มันก็เลยได้สวยอย่างนี้
สำหรับรสชาติก็จะออกหวาน
หวานนำเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน
แล้วก็ มันด้วย
มันด้วยครับผม
ของกะทิ นะคะในส่วนของน้ำพริก
ส่วน
ส่วนน้ำยา
น้ำยา
ปลาเนี่ยไปต้มพร้อมกับพริกข่าตะไคร้ต้มแต่เอามาปั่นพร้อมกับพริกขี้หนู ที่เราเอาไปต้มแล้วอ่ะเอามาปั่นแต่ช่วงที่เราปั่นกับน้ำกะทินะคะแล้วเอามาผัดพอผัดเสร็จแล้วเราแกะปลาไว้ใช่ไหมคะเราก็นำปลาที่ได้มาเนี่ยเอาไปผัด
ปลาอีกครั้งหนึ่ง
เสร็จผัดปลาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เติมด้วยน้ำปลาร้าแล้วก็กะทิแล้วชิมรสชาติของน้ำยาตรงนี้ของเราจะเติมน้ำตาลนิดหน่อย
น้ำตาลนิดนึง
ก็จะทำให้ได้3รส
เพราะนั้นแต่ก็จะไม่ออกหวานจะออก
นะคะ ไม่หวาน
เค็มเผ็ด
เค็มใช่เราตัดแค่น้ำตาลนิดหน่อยเท่านั้นเอง
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นอาหารที่ใช้รับประทานร่วมกับขนมจีน
ใช่ค่ะ
ส่วนของหวานพื้นบ้านเราของจิกเหมือนกัน
ค่ะ
สี่แผ่นดินเขียนเหมือนกันก็คือข้าวเม่าทอด
ข้าวเม่าทอดข้าวเม่าทอดของเราเนี่ยข้างในจะเป็นกล้วยไข่แล้วก็นำข้าวเม่ากับมะพร้าวน้ำตาลมาผัด ผัดเสร็จก็เอามาห่อด้วยกล้วยไข่แล้วก็ไปชุบแป้งทอดคลุกเคล้ากันแล้วก็เอามาทอดแค่นี้แหละค่ะ
ก็เป็นอาหารหวาน
เป็นอาหารหวานของ
ส่วนใหญ่พื้นบ้านอยุธยาเราก็จะทำเมื่อเกิดงานกฐิน
ค่ะ
ผ้าป่า
ใช่ค่ะ
ก็จะมีข้าวเม่าทอด
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่ายิ่งรู้จักยิ่งรักคลองจิกซะแล้วล่ะค่ะเพราะนอกจากเรื่องราวที่น่ารักน่ารักที่สอดแทรกในบทประพันธ์เรื่องสี่แผ่นดินแล้ว เรื่องราวประวัติศาสตร์ความเปลี่ยนแปลงของสภาพบ้านเมืองตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็ทำให้เราฟังไปยิ้มไปและมีความภาคภูมิใจเหลือเกินค่ะที่ได้เกิดบนผืนแผ่นดินไทย
และบริเวณคลองจิกเนี้ยผมเรียนว่าเป็นท้องทุ่งขนาดใหญ่ ที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 มูลเหตุเพราะบริเวณนี้ เชื่อมติดกับพระอินทราชาเชื่อมติดกับรังสิตในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นั้นน่ะพระองค์โปรดให้มีการปฏิรูปการเกษตรกรรมเป็นการทำการเกษตรเพื่อการค้าโดยมีการขุดคลองรังสิตด้วยบริษัทขุดคลองและคูนาสยามขึ้นเป็นคลอง 1 คลอง 2 คลอง 3 คลอง 4 คลองนี้ก็เชื่อมมาจนถึงอยุธยาก็ทำให้บริเวณคลองจิกและอยุธยาโดยทั่วไปที่เคยเป็นทุ่งหลวงโล่งๆเปลี่ยนอาชีพมาเป็นอาชีพเกษตรกรรมเพื่อการค้าเพราะฉะนั้นคลองจิกก็จะเป็นบริเวณแหล่งนาที่สำคัญถามว่าสำคัญขนาดไหนสำคัญถึงขนาดที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 มีพระราชดำรัสว่าเหตุหนึ่งที่สร้างหอวิทูลทัศนาในพระราชวังบางปะอินขึ้นมาเนี่ยเพื่อโปรดให้ขึ้นไปประทับดูบริเวณที่นาของบางปะอินแล้วก็บอกว่านาที่ไหนก็ไม่สวยเท่ากับนาอยุธยาบางปะอิน แต่ก็น่าเสียดาย ในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงนโยบายรัฐบาลรัฐบาลก็บอกให้พื้นที่การเกษตรเนี่ยสามารถใช้ทำการอุตสาหกรรมได้ ดังนั้น ก็มีการปฏิวัติแหล่งอุตสาหกรรมขึ้นในอยุธยาและปทุมแห่งแรกก็คือนิคมอุตสาหกรรม นวนคร หลังจากนั้นก็เข้ามาเปิดที่บางปะอินคือนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคซึ่งทั้งสองนิคมนี้มีพื้นที่ของคลองจิกเนี่ยเข้าไปด้วย ดังนั้นชีวิตของคนคลองจิกจึงเปลี่ยนจากวิถีเกษตรไปเป็นวิถีอุตสาหกรรมคนคลองจิกที่เคยทำนาก็กลายเป็น คนงานในโรงงานอุตสาหกรรม สังคมที่เคยอยู่กันอย่างเกษตรกร เป็นพี่เป็นน้องกันก็จะมี คนในภูมิภาคต่างๆไม่ว่าภาคเหนือภาคอีสาน เข้ามาอยู่บริเวณนี้มากมีหอพักเป็นจำนวนมากทำให้สังคมนี้เปลี่ยนแปลงไปหมดทั้งบางปะอิน แต่ผมยังชื่นชมคนวัดวิเวกวายุพัฒน์ คนที่นี่เขายังยึดถือตามที่บรรพบุรุษดำเนินมา ก็คือยังยึดถืออาชีพเกษตรกร หรือยังมีการทำนาทำสวนตามวิถีการเกษตรอยู่แม้แต่ในปัจจุบัน แล้วก็วิถีประเพณีดั้งเดิมของคนคลองจิกก็ยังมีอยู่เช่นมีการตักบาตรพระร้อย มีการทำบุญต่างๆตามแบบวิถีดั้งเดิม ในชีวิตของคนอยุธยา ก็ยังอยู่ที่คลองจิกก็จะมีคนที่คลองจิกนี่แหละเริ่มดึงวิถีชีวิตเก่าเก่าขนาดที่ว่า เอาควายมาไถนา เขาเรียกโครงการ ทุยคืนทุ่งก็เริ่มมีขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีวิถีชีวิตโดยการเดินทางโดยทางเรือมีการลื้อฟื้น ทำนาบัวเลียนแบบนาบัวเยกรุดเกิดขึ้นที่คลองทรายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอีกแห่งหนึ่ง
คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าปัจจุบันความเจริญก้าวหน้าทางวัตถุและวิทยาการต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายอย่างรวดเร็วซึ่งทำให้อาคารบ้านเรือนที่อยู่อาศัยมีการเปลี่ยนแปลงแต่การดำรงชีวิตความเป็นอยู่ของบ้านเรือนพื้นถิ่น ที่มีต้นกำเนิดมาอย่างยาวนานมีรากฐานทางวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามสั่งสมมาหลายชั่วอายุคน ก็จะยังดำรงคงอยู่คู่กับชุมชนได้ ในสถานะของความยั่งยืนสืบสานร่องรอยรูปแบบตลอดจนวัฒนธรรมของตนต่อไปได้เช่นเดียวกับชุมชนตำบลคลองจิกอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา